บ่ต้องบรรยายเว้าหลายให้มากความเนาะครับพี่น้อง กับสื่อโซเชียลที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ กับสิ่งที่หลายๆคนได้เห็น แล้วก็แสดงความบ่พอใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ บ่ว่าหยังก็ตามครับ ณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกระแสกันยิ่งนักนะครับ จนผู้ใหญ่บ้านเนาะจนได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ว่าง่ายๆก็คงสิบ่เหมาะสมอย่างแน่นอนล่ะครับเพิ่นถึงได้โพสต์ออกมาสิระหว่างใดครับ ข้อวยนะครับง่ายๆแล้วก็ปากลูกกูสอไม้หันอากาศนะครับแล้วก็ดับเบิลสอสอสอนะครับ หลังจากที่ได้โพสต์ข้อความออกไปนะครับ แล้วก็หลายๆคนได้เห็นคลิปนะครับ ที่ใส่ริมฝีปากนะครับ ไปสัมผัสน้องนะครับเฮ็ดให้คนหรือว่า FC นะครับ ของผู้ใหญ่บ้านเฮานี่ล่ะครับ ถือว่าบ่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เรื่องนี้นะครับ คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นพี่น้องเอ้ย บักอย่างคักอยู่เด้บางคนบอกว่ามันบ่สมควรเนาะครับใหญ่ขึ้นมาคนรอบข้างของน้องนะครับ แล้วก็หมู่แล้วก็สิถามว่าจังไหนนะครับ จนบางคนบอกว่าเบิดคำสิเว้านะครับ ขนาดพ่อแท้ๆยังให้เกียรติลูกสาวบ่กล้าเลยนะครับ ซึ่งคนก็มองว่าก็เป็นผู้หญิงนำนะครับ เป็นเด็กน้อยบ่ฮู้ล่ะครับ เด็กน้อยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ เมื่อผู้ใหญ่เฮาเฮ็ดแบบนี้ลงไปนะครับ ก็สิไปขัดขืนสิไปจั่งใดล่ะครับ ก็ย้อนว่าเป็นเด็กน้อยนะครับ มันก็มองไปถึงแม่นะครับ ว่าเป็นหยังคือบ่เบิ่งลูกให้ดีนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเว้าเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าเห็นคลิปแล้วบ่ไหวจริงๆโพดคักอยู่ดอกนะครับ ดึงลูกเขามาหา ว่าบ่ให้เกียรติบ้างนะครับ แล้วก็ มีหลายๆคนนะครับ เพิ่นก็ว่าบ่อยากให้เอามา บอกให้มันเป็นเรื่องยาวนะครับ สงสารเด็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องถือว่าให้กำลังใจ ผู้ใหญ่บ้านกันต่อไปนะครับ ก็โอ้พี่น้องเอ้ยนี่แหละครับ บ่ฮู้ว่า เฮ็ดหยังขึ้นมันก็สิเป็นกระแสบ่ เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็ต้อง รู้จักเด้ ต้องอยู่ในความเหมาะสม ก็เข้าใจนะครับว่า แต่งงาน กับ ไผเนาะครับมันแฮ่งสิเป็นเรื่องอิหยังง่ายๆสิ่งที่เปราะบาง สมควรที่ต้องพิจารณานะครับกับสิ่งที่ตัวเจ้าของสิเฮ็ดนะครับ บ่ซั้นก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับมันก็สิ ยาว หลายคนที่บ่ รู้จักนะครับหรือว่าตกข่าวก็ฟังเบิ่งเด้อครับในคลิปนะ ก็มีพระเอกนะครับ ทาง นั่นละเพิ่น จูบน้องเนาะครับเนาะจูบปากเอาง่ายๆจั่งซี้ล่ะ หลายๆคนก็ว่ามันสมควรหรือบ่เนาะครับเนาะ มันแม่นอยู่บ่มันบ่แม่นลูกตัวเจ้าของเนาะครับเนาะ แต่ขนาดลูกตัวเจ้าของก็ยังบ่ เฮ็ดปานนี้เนาะครับก็ให้เกียรติ หอมแก้มหอมหยังนะครับ นี่ล่ะครับ หรือว่าพี่น้อง FC เฮาคิดจั่งใดครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ เบิ่งในที่ล่ะ มันเดือดขนาดใดนะครับในสื่อโซเชียลนะครับ แพลตฟอร์ม สีเขียวเฮานี่ล่ะครับ อาญะเลยล่ะครับสีฟ้านี่ไหม พี่น้องเบิ่งเอาโลดเนาะมีคักเด้เรื่องนี้อ้อยต้อยเลยเด้ ผมบอกก่อนว่าการเมืองก็ บ่ทอหรอกครับกบเบิดล่ะ การเมืองก็ แล้วแต่ผู้ใดสิมักบ่มักนะครับมักจั่งใดก็เลือกเอาจั่งซั้นมันก็แค่นั้นนะครับ บ่ผู้ใดจับมือเฮาเขียนนะครับ คือกันนะครับความคิดเฮาคือกันนะแบบนี้ บ่มีผู้ใดมา ให้เฮาคิดได้ดอกเฮาต้องคิดพิจารณาเอาเองนะครับเบิ่งตัว ว่าอันใดมันดีบ่ดีเหมาะสมหรือบ่เหมาะสม บ่ซั้นเรื่องราวแบบนี้มันก็อยู่จั่งซั้นล่ะครับ มันบ่เลิกดอกถ้าคน ความคิดแบบใดมันเฮ็ดจั่งใดมันบ่คิดไตร่ตรองคิดให้ดีนะครับถ้าบ่ซั้นก็ เกิดเรื่องเกิดราวประเด็นจั่งซี้มาตลอดอยู่แล้วครับ พี่น้องก็ลอง เบิ่งนะครับแสดงความคิดเห็นมาเบิ่งครับว่าโซเชียลนี่ เพิ่นคิดกันจั่งใดแน่นะครับผมบอกเลยว่าแตกสวดๆอยู่มีแต่แนวเดียวล่ะครับอาญะครับถล่ม ไปเบิ่งเอาโลด มันก็สิมีกองแตกออกมาแล้วครับ เว้าแนวนึงเนี่ย โอ้ย ภาษาซ้ำนั่นซ้ำนี่ แม่นแล้วมันบ่แม่นลูกเจ้าของ มันก็ปากได้กัน มันก็เว้าได้ติ ก็ลองไปว่า เว้าเบิ่งติว่าลูกเจ้าของว่ามันแม่นหรือบ่แม่น มันสมควรหรือบ่สมควรนะครับ นี่ล่ะ ต้องเข้าใจนะครับ ว่าสิ่งที่ตัวเจ้าของเว้า ที่ตัวเจ้าของว่า หรือว่าหยังนั่นน่ะ มันแม่นหรือบ่แม่น ก็เข้าใจว่า FC ทางนั้นก็สิเอาแต่ฮูเจ้าของนะครับ ว่าภาษาซ้ำนี่ แต่ต้องเข้าใจนะครับ บริบทความเป็นพ่อ มันเป็นจั่งใดนะครับ ซึ่งตัวเจ้า เพิ่นก็บ่ได้อยู่นำเนาะ นี่เดี๋ยวนี้กำลังเผลอๆ นะครับ อาจสิเอามาเลี้ยงเอง อาจสิดีกว่านะครับ หลังจากบ้านเสร็จนี่แหละ ผมว่าน่าสิลงโตขึ้นไหมพี่น้อง บนบ้านเนาะ คฤหาสน์ เห็นบ่หั่น ตั้งแต่ออกมา โอ้ บ่อยากเว้า 100 ล้านนะครับ ที่ได้มาว่าหั่นเนาะ โอ้ รวมกัน นี่แหละครับ ชีวิต ส่วนสิผ่านอิหยังมาเนาะ มาเจออิหยังเรื่อยๆ จั่งซี้แหม เราสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง สิให้ตาเว้าหยังก็สิมีแต่ว่าด่าหมอกด่ามาซุอย่างซุแนว มันบ่แม่น เพราะโตเพิ่นเฮ็ดเองนะครับ แม่ก็คือบ่เบิ่งให้ดีนะครับ เข้าใจว่าแต่งงานมีครอบครัวใหม่นะครับ แต่ว่ามันก็บ่สมควรสิเกิดเรื่องราวอีหยังอีกแล้วนะ มันไปแล้วนะครับ มันก็ต่างคนต่างไปแล้ว มันบ่ต้องเว้าให้มันนี่ดอก ก็สิว่า เดี๋ยวก็ว่าดอกครับ มีอิหยังขึ้นมาเรื่อยๆ แน่นอนล่ะพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อย มันฮู้จักความขึ้นไปเรื่อยเด้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องนี้ผมว่าบ่ทันจบดอก พี่น้องเบิ่งโลดครับว่าต่อไปมันสิเป็นจั่งใดครับ